อุ้ยตัวเอ้ยก็เก็บมืออ้อมป้าอ้อมกบนะก็เฮ้ย เก็บให้อีดำมือนะ
ออกกบเลยกบอึดไปเถอะ
กบอึด
มันบนที่บ้านเฮาเด้อ
<laughs> กบอึดแล้วบาน
กบสองโตนะ
สบายดีทุกคนสบายดียามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้ก็มีข่าวดีเจตวนนี่แหละพี่น้องเอ้ยตื่นมาหัดปากโปเฮ้ย
ออกคนไหน
โปลกปกอยู่ ตายตาย โปลกปกอยู่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ สบายดียามเช้าเมื่อคืนนี่นอนผู้เดียวจน จนหาทุ่ม นอนผู้เดียวกับประกาศได้ประกาศหาจนให้ผู้บ่าวมาหากับบ่มา อืมนอนผู้เดียวก็ได้
พ่อเคยค่ะ
เมื่อยามเฮ้ย ยามอีแหละพ่อบ้านให้ประกาศให้ยามจักยามยังอีแหละ
งาม
จักจะยามเอายัง
ถ้าว่าโจรนี่ก็บ่จักงามก็ได้
เพิ่นมาเมื่อคืนกูบ่ฮู้เมื่อจนเพิ่นขึ้นเถียงเฮ้ย ของนอนอยู่ในเฮือในเถียงเด้ กูนอนอยู่ในเถียง กูเลยบ่ฮู้เมื่อ ที่จริงนะเสียงรถเติดๆมาหากบ่ฮู้เมื่อเสียงรถอีเติดพุ่นนะ มื้อนี้เจ้ตวนมีข่าวดีพี่น้องฟ้าวมาเลยแนวกินกันยังบ่ทันเฮ็ดซ้ำว่าซั่น
จะเที่ยงคืนจะได้นอนบ่ไปหาอันยามเด็กลำบากเด้อเพิ่นสิ
เจ็บเจ็บก็บ่ได้อยู่พี่น้องเนาะ
ไปซักยามาคล้ายๆอีก
ความ ความทุกข์ยากเจ็บก็บ่ได้อยู่
หาเงิน พอได้ซักยานี่แหละ
ใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาเบ็ดปลาเบ็ดกบ
อัน นางซุยเอาไปให้กิน ยาซองคำบัดซีคล้ายๆแน่
เฮ้ยไข้ก็มึงสิแตกพิษมันก็เจ็บคือเก่าหั่นแหละ มึงอย่าสิแตกพิษอืม
มันบ่พอโลยังขีดหนึ่งก็ให้เต็มเลยได้เอื้อยเอาปลาคอใหญ่ใส่ให้
พอแล้ว
พอแล้วเหลืออีก
อืมเออประมาณโลขวดเอ้ย
อืม
โอ้ใส่ปลาคอใหญ่
โอ้เพื่อสิหาได้ปลาดุกยังลำบากเลยเด้อ
ปลามีแต่ปลาดุกสดๆพี่น้องเอ้ย
เพื่อสิได้นอนจนเที่ยงคืน
อันนี้ปลาคอนี่เจ๊ตวนแถมตัวเดียวนี่นะ
มันบ่ทงโลจะให้มันทงโลจะตาบอดตาโล
อืม เห็นตาบ่ตาโลบ่เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยซุเฮานะ
อืมบ่เฮ็ดได้
โลคือโลบ่พอคือบ่พอ
โลคือโล บ่พอก็
ปลายคือปลาย
อืม
ปลายคือปลายเนาะยันตาบอดตาโลได้
โลไปแล้วเอาใส่ยังมิน
ซื่อสัตย์พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังนะ
ขนาดยังมินเดียวยังเอาใส่หายได้นี่
ซื่อสัตย์และจริงใจกับทุกคนกับทุกทุกคนถึงคนอื่นสิบ่จริงใจหรือสิบ่เข้าใจเฮาก็บ่เป็นหยัง
ชูเฮาซักซี่
แม่นก็ขอบคุณเพิ่นที่เขามาบอกมาสอนมาเม่นมาส้มหั้นแหละ
นี่คือถูกยากก็บ่ได้เคยขี้โลภได้นี่
แม่นทุกยากก็บ่ได้เคยขี้โลภ
บ่ได้กิน
บ่ได้เคยขี้โลภมีแต่สัตย์ซื่ออีอันนี้ลักมาข้ามกูได้หั่นเนาะ
จะไปกินชง
อีเหี้ยกูสิไปให้แม่ม่านอยู่
ไม่มาทางใด
นี่เด้ของเฮาก็ได้ ลางคนน่ะพี่น้องสิป้อนบักหินลง ป้อนบักหินลงกระแลบแล้วก็เหยียบ ให้มันแปรและสั่นนี่สิบ่เห็นนี่เฮาน่ะบ่กล้าเฮ็ดพี่น้องเอ้ยย้านบาปย้านเวรเฮ็ดได้เขาก็หาเงิน
เอาเขาก็เพื่อสิได้เงิน
อือ
บาทหนึ่งเนาะ
เขานี่เขาป้อนลงถูกอันอันนี้บ่เลยเก็บมาเห็นอยู่นำทางก็จอดเขาสิว่าเฮาเป็นบ้าแหล้ว
คือเฮานี่แล้ว
อืม
ถูกกระซักคือ
เห็นอยู่นำทางก็จอดเก็บนี่สิได้แล้วบัตรเติมเงินสองอันสามอันนี่นะนี่
เออมันโทษ
พอได้ให้ลูกเติมเน็ต ที่ว่าออกมาคือเรื่องจริงจากใจพี่น้องแต่ละแต่ละคลิปแต่ละอันคำนะ
เจน น้องเจหนวดบอกว่าหาเก็บ
อืม เออ เอฟ ซี เอฟ ซี เม่นมาถาม <laughs> เอฟ ซี เม่นมาถามมัน เอฟ ซี แซดมาถามมันนั่นเบิ่งเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องถามเลยยายแปรยายแปรผันเอาสิบอกอีกทีเด้อ ยายแปรผันว่าเขาน่ะสิเอาหมูให้แล้วเพิ่นน่ะอย่าบอกบ่บ่เอา บ่เอาแหละเขาจับให้ตัวน้อยตัวน้อยเพิ่นว่ายันเป็นหนู เอฟ ซี ว่าเฮาว่าว่าว่าไวโพดเลขหมูน่ะ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเลข
หมูกับหมูเนาะ
เลขหนูน่ะสิบห้า ห้า ห้า เก้า ห้าลาวนะฮะสู้เฮาซื้อโตสัตว์ นี่
ยายเปละพัน
เอาสำนี่เด้อพี่น้องเด้อจักไว้บ่ไว้ก็บอกแต่
ยาย ยายเปละพันขีดอยู่ไหน
เออเพิ่นเว้าเองไหนบ่ได้ถาม
ถ้าพันกับถ้าแม่นกันนะกันหมูน้อยเฮ้ย
เออหมูน้อยกันหนู
สี่เจ็ดหมูน้อย มันเป็นหมูน้อยเฮ้ย
อืมบานนี้เจ้ตวนพันมื้อนั่นน่ะพันคิวอยู่ไดเลขลาวน่ะเฮาผัด เอาบ่เป็นเด้ผีบอกคนคนบ่ขึ้น
กูยังหายน้ำกบกบให้กูอยู่
ก็มันขึ้น ก็สินำอยู่กบก็เก้าสี่หกสี่พี่น้องเลขกบเจ้ตวนฝันแต่มื้อพุ่นน่ะมันออกเลขลาวเก้าห้า
โอ้ยพี่บอกคนแต่แท้กูบอกอยู่ว่าเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดหกกูบอกอยู่
กูซื้อเจ็ดเจ็ดกับเจ็ด
เช้าสี่กับเช้าหาหลุดลงว่ากันเนี้ยนะแล้วพี่บอกคน
หา เจ็ดเจ็ดเจ็ดหากูซื้อเจ็ดหกกูเผาบ่ซื้อ
น้องพี่บอกคน
กับซื้อน่ะเศร้าซีผันออกเศร้าหามื้อนั่นน่ะ
พี่บอกคนกันยังไง
บนล่างดาดเลยแม่เลขจังปาดอีเหน่ามึงว่าซั่น อ้าวสิเว้าเข้าเรื่องก็เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ต้มปลาขอไว้อยู่สิเฮ็ดกินนะพี่น้องปลาขอน้อย
คือตัวสิทอด
อ่า เจ้ตวนก็เฮ็ดกินบ่ทันแล้วผัวก็เอางัวลงไปเลี้ยงถา เจ็บก็บ่ได้อยู่บ่ได้อันนั้นพี่น้องเอ้ย
คนสิตายไปละเมื่อยเมื่อยมันขึ้น
คือขุดขี้กระเดือนได้ซะ
คุดได้กับคุ้มคุดแล้วห้องกูบ่ทันลงมาเหาะเนาะเย็บกระยามันเพิ่นว่าห้องจะได้เงินเพิ่นว่าเพื่อนเพิ่นหาอันเพิ่นเพื่อนเพิ่นให้เงินน่ะ
อ๋อ หัก หักอันได้เงินไปกับไข้แน่แล้วว่าฉีดยาก็ได้
อืม
อืม
เอายามากินยาแก้อักเสบนี่แหละยามัน ยามันสับใน
มันอักเสบกับมันผิกเส้นนะ ไหลงัวไปค่ะว่าโซ่เลยจะไหนไปตายป้ากันอีหลีโซ่ย้อนงัวพันงัวพราคาสองสามพันสิคุ้มค่าชีวิตอยู่บ่
โอ้ย นี่คุ้มค่าแล้วก็บ่จำเป็นเนี่ยบ่พูดเลย
นางดีใจมาส่งปลาดุกผัวใส่เบ็ดเมื่อคืนนี้เนาะได้เก้าขีดแล้วก็เอาปลาคอใส่ก็เป็นโลแล้ว
โลปลายผู้ได้ประคอใหญ่
อืมโลปลาย
ไปหาเงิน
ส่งยายเงิงเนาะ
ยายเงินต้มแซ่บๆ
จากพี่สาวคนสวยทาง ไต้หวัน โอ้ยมึงมึง
อ๋อ
ถ่ายรูปส่งไปให้เราก่อน
ไผก็บ่ได้ได้เด้อมันลำบากเด้อใส่เบ็ดปลาดุก
นี่แต่ปลาดุกอ่อยต่อยเนาะเฮ้ย
ถ้าใส่บ่เป็นแน่บ่ได้ได้เด้อ
ส่วนลายสิมีแต่ปลาขอเนาะเฮ้ย
อืม
งามอันนี้พี่น้องเอ้ย
คันปลาคอน่ะมันถืออยู่ปลาดุกมันยาก็
อืมก หายากพี่น้องเอ้ยหายากลำบากยังวะ
มันหายาก เพื่อสิได้นะ
เพื่อสิได้ เฮาก็สิให้เจ้ตวนเอาไปส่งให้ยายเงิงเพราะว่าเฮาเฮ็ดกินปลาว่าอยู่ลูกสาวก็เตรียมสิไปโรงเรียนพ่อก็ พ่อบ้านโทรเอาแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยเจ้ตวน
พอไปนั่งกดหยอดอยู่สามคนกูหัวขวน
เจ้ตวนใกล้มาเห็นนั่งขยอดอยู่ในสะพานขามครัวนะ
อันนี้บ่อันที่มาหามอันตูบได้กูว่า
อืม พ่อบ้านโทรนำว่าสิหามตูบขึ้นมาพี่เมื่อคืนเลยค่ะพากันไปยามพี่น้องเอ้ยมาหาทุ่ม
ไปต่อยอันนั้นอีดำมาคำใหญ่นะมาให้เอื้อยนั่น
มันสาดยังว่าโอ้ย
ตอนมาคำใหญ่นะมาให้เอื้อยนั่น
เป็นเป็นคนของประชาชนคนของชาวบ้านนี่ก็ยากลำบากได้ไปเอาไปให้มันสิช่วยมึงมึงเอารถ อืมมันสิตายเอาไปส่งให้เรา
ปลาดุกมันบ่ตายง่ายนะคันทำบ่ฮัก
เห็นแนวกินแซ่บๆบัดนี้คิดฮอดอีแม่นะเฮ้ย
มันใหญ่เนาะปลาดุก ยาดอก
เห็นแนวกินแซ่บๆบัดนี้คิดฮอดอีแม่
พอมันสิใส่ปิ้งให้สบายอยู่
เฮ้ยเออใส่แล้วเฮ้ยปิ้งสะบานให้เรา
ยังวันที่แปดครูแม่นบอก
ฮอดยายมั่ง ลูกมีพออยู่พอกินผัดตายปลา
ใส่บาทนะ
วันเสาร์
วันที่แปดเลย
อืม สิพ่อยังยืนเก้าสิบปีก็บอกนะเฮ้ย อืม ข้าวแต่จากไปข้าวแต่อยากตาย
ลูกเมียปลาได้สบายปลาจนหนัก
ตะกี้ก็บ่ได้หิวดอกแม่กับพี่น้องเอ้ย
เอามาทานปลาลูกน้ำป้า
แต่ว่าเห็นแนวแซ่บๆแบบคิดฮอดอีหยังร้อยมึงถามอีหยัง
ถามเจ้าเมียเราซื้อ
ฮะ
เจ้าเมียเราซื้ออยู่ว่าถามอ่ะ
ถือหยัง
ซื้อเขาอยู่แล้ว
กูสิทอดเนื้อให้เด้สิหลอดที่เฮ็ดเนื้อแดดเดียวน่ะ
เอาไปส่งงานในประเทศ
ฮะ อ่ะสวัสดีป้าลุงด้วยฮะ
ไม่ถึงเขาสิไปแล้วจะเขาหันมาไปเห็น
ใส่หมูบ้านมา
เขากำลังสิมาเขาสิมา
โอ้ย ฮักกะเจ็ดโมงกว่า
ไปรวม
เข่าได้แต่เช้าถ้ากูสิปล่อยในคู่ก่อนเห็ดหยังกับพันแล้วนี่เอา มาสไลด์แล้วพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวทอดเนื้อให้ลูกสาวก่อน สุกและบ่ ต้มปลา ต้มปลาคอ ใบตองก็เต็มอยู่เทียงพี่น้องตาก ต้มปลาคอ กินเช้า แม่จีกับปูเมื่อคืนแม่กินข้าวจนสองทุ่มผู้เดียวแม่พ่อมึงก็เมื่อแต่เว้นๆบ่ กับจ้ำกับปูพ่อเมื่อย่ามเมื่อคืนนี่ กินข้าวแรงผู้เดียวกับจ้ำอองอีปูกับไข่หน่วยหนึ่ง เฮ็ดหยังกะสิไปไสมาไสกับพี่น้องเอ้ย ก็ยากแหละบ่มีแม่สอนเนาะ ตะกี้ยังว่าแม่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกสาวไปโรงเรียนก็ได้ เวลาไปหันมานี่ก็บ่ได้ค่อยห่วงปานใดอันนี้ไปไสก็ ห่วงคิดฮอดแต่เฮือนพี่น้องเอ้ย คิดฮอดแต่เฮือนแต่ซ่านคันลูกใหญ่ๆซะก็ไข่แบบใหญ่วิทย์หั้นนะรู้จัก เวียกเฮือนการซ่านรู้จักผิดจักถูก จักรักษาเจ้าของน่ะ นี่มันก็ รู้จักอยู่ดอกแต่ยังใหญ่บ่พอหั้นนะพี่น้อง อืม ปากกระปู เว้าเป็นโพดบ่ <laughs> ถือกำปั้นผัววะ อืม โปลกปกอยู่ ตะกี้เฮาว่าสิไปเองไปถ่ายคลิปนาง กับผัวก็โอ้ย เหมือนจะพ่องอนงอผัวนางก็ได้ เจ็บก็ไปเจ็บก็หาเงินบ่หาเพิ่นสิหาให้ใช้ พ่อเพิ่นเฮ็ดเนื้อเดียดเดียวไว้พี่น้องเนื้อของพี่คนสวยซื้อให้ตั้งแต่มื้องานบุญพุ่นละ อืมเอาถ้วยมาละ เออ มามามา ใหม่ละ เฮ็ดเนื้อเดียดเดียวไว้ให้ลูกสาว มามาเฮียงมาก่อนนี่ อืม กินไปโรงเรียน ตำหัวเชียงไข่ ไปแล้ว อาหารเช้า เราก็สิถาพ่อเพิ่นพุ่นแหล้วพี่น้องถากินพร้อมพ่อเพิ่น เอาให้กิน กินจะค่ำอ่ะ ห่อเอาเผื่อมา
จะหนับจะหนับคำเขา
ห่อเอาสินะเผื่อมานะกระปุกน้อยๆนะได้น่ะแอบผู้ใดผู้พาสีชมพู ตุก ใส่ทิพขาวเอาบ่หรือสิใส่ถุงยางทิพขาวจะบ่รถค่ะทิพขาวน้อยนะ
เออ อ่ะ คือเขา
แนวกินน่ะก็ใส่ถุงใสนะลูกดิถุงใสในตู้เย็นนะ บ่ใส่น้ำกันกับข้าวเด้อ ใส่แงะกับข้าวนะ
สงสัย
อืมหรือใส่กระปุกบ่ กระปุกพะยากว่าใส่ถุงใสโลด
อืมเขาหันมา
เด้ถุงใสในตู้เย็นนี่ สารวนวุ่นวายพี่น้องเอ้ยเครื่องเฮียนก็บ่ทันซื้อให้ลูกได้ ยังบ่ทันซื้อหยังจะโตเลยใส่ตัวเก่าคืนคือหยึกอยู่ อันเสือจะคล้องบ่หรือเสืออ้าย
ซื้อบอกแว
สำพอมันจังสิใหญ่ใส่ใหญ่ไปแล้วมันจังบ่อึดอัดใช้ยืนเบิ่งดูหะ หั่นเด้ยืนเบิ่งตรงๆหั่นน่ะมันก็พอดีอยู่เสืออ้ายยังอันสินก็จนเคินสินแต่ปีแล้วพี่น้องเพราะว่านางสูงขึ้นเด้ อดเอาลูกเอ้ยหาก็เริ่มเปิดชกเฮียน ถือเลขมื้อนี้ซะก่อนนี่มื้อนี้สิซื้อเลขนี่เลขไทย
เขาบอกขาดวางเลยนะคันมาถึง
เลข <laughs> เลขไทยกับเลขลาว
เขาบอกขาดยังไงนะเฮาถึง
อดเอาบ่มีแล้วก็ใส่ไปสมบ่มีนี่แหละ เฮาสิไปทะเยอทะยานคือหมูมันบ่ได้ได้ ตายได้แม่ผู้หาเงินนี่ จนบ่ได้นั่งจนบ่ได้อยู่ข้าวอยากกินข้าวก็อดอยากกินน้ำก็อดแดดก็ได้แข่งน้ำแกงก็ได้ลอยได้ แม่นั่น แบกภาระไว้จน
เอาใส่ถุงอันนี้แล้วใส่ถุงเขามันคือกัน
เฮ็ดได้ก็เฮ็ดโลด แบกภาระนะโห บางวันน่ะจนแบบ ความเมื่อยน่ะจนน้ำ จนน้ำตาไหลพี่น้องสิเว้าแนวนี้ซะ <coughs> เวลาเมื่อยคิดท้อแล้วคิดเห็นหน้าแม่นะบัดนี้ เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพอกันคลิปหน้าพี่น้อง มามานั่นก็น้ำตาสิไหล บ่ได้ไห้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไห้แต่น้ำตามันมันมันอยากไหลออกก็สั่งหัวมัน